สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube ช่องสำรองอีกช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับมากันที่เรื่องแรกครับมีรายงานจากเดอะซันนะครับสื่อจอมแฉของอังกฤษเนี่ยก็ได้มีการออกมาเปิดเผยนะฮะว่านักเตะของแมนยูยินดีต้อนรับการกลับมาของเมสันกรีนวูดอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งในช่วงนี้ทางสโมสรเนี่ยก็กำลังเคลียร์เกี่ยวกับประเด็นเรื่องนี้แล้วก็คาดการณ์กันออกมาว่าน่าจะได้บทสรุปในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ครับหรือบางสื่อบอกว่าอีกไม่กี่สัปดาห์นะครับซึ่งภายในเนี่ยสำหรับนักเตะฟุตบอลชายเนี่ยนะครับก็พร้อมต้อนรับกรีนวูดกลับมาเนื่องจากว่าประเด็นที่มีเรื่องราวดราม่าก่อนหน้านั้นเนี่ยทางเจ้าตัวเนี่ยก็โดนศาลตัดสินอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับชัดเจนเรียบร้อยแล้วแหละนะฮะเพราะฉะนั้นเคลียร์หมดแล้วนะครับตอนนี้มันก็เหลือเพียงแต่ภายในสโมสรเท่านั้นนะครับต้องย้ำกันก่อนว่าภายในสโมสรเนี่ยมันก็มีหลายๆคนนะครับไม่ใช่แต่ฟุตบอลทีมชายอย่างเดียวนะครับมันยังมีแบบบุคลากรทางด้านอื่นๆด้วยทีมฟุตบอลหญิงอะไรต่างๆสปอนเซอร์อีกที่ทางแมนยูต้องไปเคลียร์เกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนะครับว่าเขายินยอมไหมนู่นนี่นั่นนะครับแต่โอเคสรุปง่ายๆก็คือนักเตะฟุตบอลชายของแมนยูเนี่ยก็ส่วนใหญ่ยินดีต้อนรับการกลับมาของกรีนวูดนะครับซึ่งตามรูปภาพที่เดอะซันไปจับภาพมาเนี่ยก็มีการเปิดเผยนะว่ากรีนวูดเนี่ยกำลังมุ่งหน้าไปที่สนามซ้อมคาริงตันด้วยนะครับก็ฟังหูไว้หูกันนะครับในเรื่องดังกล่าวนะรอติดตามกันนะฮะเกี่ยวกับอนาคตของเมสันกรีนวูดส่วนอนาคตของแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยทางแกเรธ เซาเกตนะครับกุนซือทีมชาติอังกฤษก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยจะไม่ได้รับการการันตีเรื่องของการติดทัพทีมชาติอังกฤษหลังจากนี้ครับแต่ก็มีการออกมาปกป้องแม็กไกวร์เหมือนกันเซาเกตเนี่ยกล่าวว่าทุกคนเนี่ยต้องสู้อยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ในสโมสร Manchester United เนี่ยต้องสู้อย่างหนักจริงๆเนื่องจากว่าแมนยูต้องการคนที่ดีที่สุดนะครับเราได้เห็นวารานมาติเนสซึ่งแม็กไกวร์เองเนี่ยก็เบียดค่อนข้างยากนะฮะก็เลยเป็นเรื่องที่ต้องทำใจหน่อยเกี่ยวกับการเบียดขึ้นมาเป็นตัวจริงของแม็กไกวร์แล้วก็อาจจะมีการส่งผลต่อเรื่องของการลงสนามแล้วก็ฟอร์มการเล่นด้วยนะครับส่วนเรื่องของโควต้าติดทัพทีมชาติเนี่ยเซาเกตกล่าวนะครับว่ามันก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นสโมสรอื่นๆด้วยว่ามีฟอร์มการเล่นเป็นอย่างไรผมเนี่ยไม่อาจจะรับประกันได้ว่าเราเนี่ยจะเลือกผู้เล่นคนไหนเข้ามาสู่ทีมชาตินะครับแม็กไกวร์แล้วก็จอห์นสโตนเป็นคู่หูที่ยอดเยี่ยมสำหรับทีมชาติอังกฤษนะครับแต่เราเนี่ยก็มีเซนเตอร์ดาวรุ่งอีกหลายคนที่ก้าวขึ้นมาซึ่งกำลัง สั่งสมประสบการณ์ แล้วก็นั่นจะเป็นความท้าทายในอนาคตได้นะครับ ก็เป็นการเปรยๆนะว่าถ้าเกิดแม็กไวร์อยู่แบบนี้นะครับไม่ค่อยได้รับโอกาสเนี่ยก็มีโอกาสหลุดเรื่องของทีมชาติเหมือนกันนะครับทีนี้มันก็สามารถโยงได้ว่าถ้าแม็กไวร์ได้ยินบทสัมภาษณ์แบบนี้อาจจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นก็ได้ เรื่องของอนาคตของเจ้าตัวนะครับถ้าอยู่ต่อไปคุณก็ต้องเค้นฟอร์มออกมาให้ดีที่สุด ถ้าเกิดย้ายก็ต้องรีบย้ายนะฮะรอติดตามกันนะครับส่วนเรื่องของเฟร็ดครับนักเตะอีกหนึ่งคนที่มีรายงานเชื่อมโยงการย้ายทีมนะครับตามรายงานจากสกายปอร์ตครับมีการระบุออกมากับว่าฟูลแลมกลับมาให้ความสนใจในตัวของเฟร็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ข่าวเงียบไปช่วงระยะเวลาหนึ่งนะฮะซึ่งในช่วงล่าสุดมานี้ครับไม่กี่วันไม่กี่สัปดาห์ก่อนเนี่ยข่าวส่วนใหญ่เฟร็ดเนี่ยจะมีข่าวเชื่อมโยงกับกาลาตาสรายนะฮะทีมดังจากลีกตุรกีนั่นเองแต่ว่าดีลดังกล่าวเนี่ยยังแบบไม่สามารถจบกันได้ทำให้ก็เป็นเรื่องที่ค้างคากันอยู่ว่าเฟร็ดเนี่ยจะไปทีมไหนฟูลแลมเองที่เคยสนใจก็เตรียมที่จะกลับมาแต่เรื่องของเม็ดเงินค่าตัวเนี่ยฟูลแลมก็ยังมองว่าต้องต่ำกว่า20ล้านปอนด์นะครับที่แมนยูตั้งกันเอาไว้นะครับอาจจะสักประมาณ10จนถึง15ล้านปอนด์ประมาณนั้นนะครับที่ฟูลแลมเต็มใจจ่ายนะฮะโอเคก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะนะฮะที่รอติดตามกันเรื่องของการย้ายทีมส่วนเรื่องของโซฟิยานอัมราบัตก็อย่างที่มีการระบุไปจากคลิปเมื่อเช้านะครับว่าอัมราบัตเนี่ยไม่มีชื่อในเกมที่ฟิออร์เนี่ยจะอุ่นเครื่องพบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแล้วก็นีสนั่นเองนะครับมันก็เป็นการส่งสัญญาณหรือเปล่าว่านักเตะเตรียมย้ายออกจากทีมแล้วก็เป็นการป้องกันให้นักเตะเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บในช่วงใกล้ที่จะย้ายทีมนะฮะถ้าเกิดบาดเจ็บปุ๊บการย้ายทีมล่มทันทีมุมมองของเรเน่โมเลสตีนนะครับอดีตผู้ช่วยโค้ชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าในยุคของป๋านั่นเองเรเน่เนี่ยก็มีการสนับสนุนให้แมนยูเนี่ยไปเซ็นโซฟิยานอัมราบัตเข้ามาร่วมทีมครับหลังจากที่ปิดดีลในรายของราสมุสฮอยลุนได้แล้วนะครับซึ่งเรเน่เขาก็อธิบายแล้วแหละว่าเป็นนักเตะที่ครบเครื่องนะมีประสบการณ์มีความสามารถแล้วก็เหมาะกับระบบการเล่นของเอริก เทนฮากอย่างแน่นอนสามารถเพิ่มเติมคุณภาพในพื้นที่แดนกลางให้กับแมนยูได้แน่นะครับแน่นอนครับว่าส่วนใหญ่แฟนผีก็เชียร์นั่นแหละนะฮะเนื่องจากราคาก็ไม่แรงด้วยนะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นก็ใช้ได้นะครับรวมไปถึงจุดสำคัญก็คือแฟนผีมองว่าเราต้องมีตัวแทนหรือว่าตัวหมุนเวียนคาซิเมโร่นะครับเพราะว่าคาซิเมโร่จากซีซั่นก่อนเนี่ยรับบทบาทหนักจนเกินไปแล้วก็เห็นอาการล้าอย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นต้องหาตัวเข้ามาหมุนเวียนกันบ้างในบางเกมนะครับขณะเดียวกันแมนยูก็จะช้าไม่ได้ครับเนื่องจากว่าตามรายงานล่าสุดจากสกายเยอรมันเนี่ยมีการระบุออกมาครับว่าแมนยูเนี่ยเจอคู่แข่งทีมดังจากเยอรมันนะครับอย่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับที่สนใจในการคว้าตัวโซฟิยานอัมราบัตมิดฟิลด์ของทางฟิออเช่นเดียวกันนะครับซึ่งทางตัวแทนของอัมราบัตเนี่ยก็ได้รับทราบถึงความต้องการของบาเยิร์นแล้วนะครับบาเยิร์นเนี่ยติดต่อมาจริงแล้วก็สนใจจริงแน่นอนนะครับแต่แมนยูเนี่ยยังคงเป็นตัวเต็งนะเพราะว่านักเตะเนี่ยสนใจย้ายไปแมนยูมากกว่านะครับก็มันมีหลายๆ choice ให้อัมราบัตเลือกย้ายนะก่อนที่จะเป็นแมนยูเนี่ยมีทั้งแอตมาดริดทั้งลีกซาอุที่ พร้อมทุ่มเม็ดเงินมหาศาลให้แต่ว่านักเตะก็ย้ายมาแมนยูมากกว่านะครับแล้วก็เคยมีข่าวกับ Liverpool ด้วยเนาะอย่างที่เราทราบกันนะครับปิดท้ายกันครับก็ล่าสุดแมนยูเนี่ยประกาศอย่างเป็นทางการครับ Manchester United ได้มีการเสร็จสิ้นการคว้าตัวแฮร์รี่เอเมสนะครับแนวรับดาวรุ่งเข้ามาร่วมทีมอะคาเดมี่เป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นแนวรับวัยเพียงแค่16 ปีนะฮะที่แมนยูก็สนใจมานานแล้วนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ได้มีการเซ็นสัญญาคว้าตัวเข้ามาเป็นระยะเวลา4 ปีด้วยกันนะครับก็เป็นดาวรุ่งจากวัตฟอร์ดนะครับที่เมื่อหลายปีก่อนเนี่ยนะครับแมนยูก็เคยมีข่าวนะฮะหลายเดือนก่อนแล้วกันก็เคยมีข่าวนะครับแล้วก็เข้าตาสโมสรแมนยูนะครับแมนยูก็เลยตัดสินใจเซ็นเข้ามาตามรูปภาพนี้แหละนะครับ confirm ตามนี้นะครับข้อมูลก็เบื้องต้นที่ให้มานะครับเบื้องต้นก็จะเป็นการลงเล่นให้กับชุดเยาวชนไปก่อนแล้วก็ในอนาคตก็รอติดตามดูว่าทางนักเตะเนี่ยจะมีการพัฒนาในทิศทางแบบไหนถ้าเกิดแบบอยู่ในทิศทางที่ดีเข้าตาเทนฮากก็มีโอกาสขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ได้เหมือนกับดาวรุ่งคนอื่นนะครับโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ